สามตัวนี่
สามตัวเด้อาจารย์
เอาตัวใดใส่ดีครับอาจารย์
หลักร้อยนี่ อาจารย์ว่าเอาศูนย์ใส่ตีมาล้านเปอร์เซ็นต์ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
กราบนมัสการครับอาจารย์
อ่ะกรารมาสการครับ
อ่าเจริญสุขเจริญพร
ครับผม อ่ะเป็นไงเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางอาจารย์กวงงวดที่ผ่านมา ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะครับ
ตัวเดียวก็รวยได้
ตัวเดียวก็รวยได้
อืม
งบน้อย อาจารย์ว่าฟันห้าศูนย์เม็ดเดียว
แมน
แม่นบ่ครับอาจารย์
ฟันหาศูนย์ตัวเดียวเลยเนาะ
ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
ตรงตรงสายวิ่ง
สามตัวอาจารย์ให้
เก้า
ห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว
เป็นเลขคำนวณเนาะ
เป็นสูตรคำนวณ
เลขสูตรคำนวณของอาจารย์กว้าง
คำนวณ
ง่ายว่าอยู่วัดไม่นี่ เขาโป๊ะเลย
เหมือนกับยังวัดขันมาใหญ่มาอยู่วัดใหม่นี่ คือวัด มันที่เข้าตลอดนะหวยบ่ค่อยพลาดดอก
บัตรเก่า
วัดเก่าบ่สูตร
แต่มาใหม่
อืม
มาใหม่วัดเก่าหั่นละย้ายขึ้นสำนักเก่า
<laughs> เออใหญ่มาสำนักเก่า
สำนักเก่า
ครับ
อีกละ
อยู่สำสำนักนั้นอยู่บ่ได้ต้องง่ายวัด
อืมย้ายวัดเจ้าที่แห้ง
<laughs> สีแห้ง
<laughs> เจ้าที่แห้งโพด
เห็นว่าอาจารย์ว่ามาอยู่นี่บนกับภูมิเจ้าที่ไปหางวดมาครับ
เออบนไว้หางวด
โอ้
สิเอาหมอลำมาให้
อืมจังที่เคยได้หมอลำมาตะเกียเนาะ
เออเคยเออคือเคยตะกี้นั่นละเอาหมอลำมาตะกี้นะ
งวดแรกก็ตึมเลยเนาะ
ตึมเลยแล้ว
งวดแรกก็ตึมเลยหาศูนย์
อืมงวดแรกก็เขาแล้ว
หาศูนย์เม็ดเดียวหางเดียว
บนเพิ่นไว้หางวดน้ำ
ครับ
คันเลขเขาหางวดก็ก็สิแก้บนเพิ่น
อืม
บอกภูมิเพิ่น
ห้าศูนย์เข้าห้าศูนย์งวดแรก คือมีเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับอาจารย์
อืม
กำลังเฮ็ดอย่างนั้นเฮ็ดกุฏิไหมบ่
แม่นนี่ล่ะเฮ็ดกุฏิต่อเติมนะญาติโยมสิมาอาบน้ำมนต์ต่อชะตาจังซี่ก็บ่มีที่
อ๋อ
อืม
รับรองญาติโยมก็เลย
ครับ
อืม
ได้เฮ็ดโยมพ่อเพิ่นก็เลย
เฮ็ดต่อเติม
มาเฮ็ดให้เออ
อืม
ว่านเพิ่นต่อมาอีกห้องหนึงต่อเติม
ต่อเติมศาลาเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน
กุฏิ
ครับ
อืม
สี่เงาหา
เห็นมาเป็นเส้นเข้ามาว่าติ
เออเส้นเข้ามาแล้วอ่ะ
ครับสิ้นเขามาแล้วต้องในใจพ่อบาท
ถ้าได้จ่ายได้เดี๋ยวนี้
เจ้เส้นเส้นเส้นนี่จบเส้นนั่นนู่นนี่มาก่อน
เออ
เออผมเลยเป็นผู้ประกัน
เออ
ของอุปกรณ์มา
โอ้
อ้าว
เอา
เออ
อันผู้มันถือคนบ่ได้อัน
บ่บ่ทันได้
ถวายประตุงปัจจัยว่าพระได้เฮ็ดได้สร้างแหน่บ่
บ่บ่ บ่แล้วสิ
ซื้อหลายดอกแต่ว่าซื้อได้
อืม
สินั่นติ เอฟ ซี ก็บ่ได้เห็นว่าโอนมาดอกบ่มีดอก
อืม
อืม
แล้วแต่เพิ่นแต่แต่ญาติโยมเนาะเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็สิ
ครับ
เออ
โอนมาตัวเนาะ
แม่น
แล้วแต่เพิ่น แม่นบ่อาจารย์
ก็อาจารย์ก็ว่าโอ้ยก็มั่นใจเลขห้าศูนย์เนาะผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีเด้อว่ะ
ครับ
เออ
ลังลังคนเพิ่นก็
อืม
อาจจะอยากโอนมาอยู่แต่ว่าจักสิโอนไปไสนี่แหล้วจักสิติดต่อแบบใดเนาะ
อืม เบอร์โทรก็ไม่มีบ่
เพราะว่าเบอร์โทรบ่ได้ลงให้เพิ่นน่ะนะ
บัญชีก็ไม่มีติ
เออบัญชีก็ไม่มีแต่เบอร์โทรก็ไม่มีจะโอนไปยังไงก็ที่ว่าอีกแล้วเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้จะลงเบอร์โทรให้
อืม มาพี่น้อง
อืม
ท่านใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ
อืม
สร้างอันนี้เนาะ
กุฏินี่ละต่อเติม
กุฏิ กุฏิ ต่อเติมหลังน้อยๆนะครับ พี่น้อง กุฏิหลังน้อยๆพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะขึ้นเบอร์โทรกับหมายเลขบัญชีให้ ขึ้นเบอร์โทร
โยมพ่อ แล้วเพิ่นไปประกันเอา
เอาพ่อเราไปประกันให้เตี่ย
เออไอ้เราไปประกัน
ไปประกัน
เจ้
มาเฮ็ด
เซ็นของมาป่ะพ่อ
แม่นครับ
เออไป
โอ
มามามาถืออันนี่
เซ็น
้
เห็นจักหน่อยนะครับ
เอา เอฟ ซี
ได้เราถือให้
เออให้ไปพอเราถือนี่
ให้เราถือให้
เอาแคปแคปพี่น้องแคปแคปเลยนะครับท่านใดอยากร่วม
ให้ซื้อ
นะครับซื้ออิฐหินปูนทราย ซอยเห็ดซอยสั่งนะครับ
ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกครับใส่รถ
เอาว่าคน
ซอยเห็ดซอยสั่งเด้อพี่น้องเด้อจดและแคปไปเลย อ่าจดไว้แคปไว้นะครับ อยากเฮ็ด ซื้อปูนคนละถุงสองถุงซื้อหินซื้อทรายนะครับ
ผู้ใดมีโชคนำ
อ่ะ ครับไผ่มีโชคกับอาจารย์กวางในงวดที่ผ่านมาค่ะศูนย์ ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะครับเนาะ
ที่ผ่านมา
ครับห้าศูนย์เม็ดเดียวที่ผ่านมานะครับพี่น้องเด้อจดแคปไปเลย ห้าศูนย์ เออเรา ตอนนี้เราก็ไปเซ็นอุปกรณ์ก่อสร้างมาได้เนี่ย ไปเซ็น เราไปเซ็นล่วงหน้าไปเลย
เซ็นล่วงหน้าตั้งแต่เลขบ่ทันได้ออกห้าศูนย์พุ่นแล้วมั่นใจหลายมั่นใจว่าเลขต้องเข้าอะปล่อยเลขไปเดี๋ยวก็สิมีศรัทธาโยมอยู่หรอวะโยมพอวะเออ
<laughs> มั่นใจหาศูนย์ไร ครับ เอาแคปเลยพี่น้องแคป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  โอนมาแล้วก็โทรมาบอกเราตามนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนะครับ
ครับ
เราเป็นคนเซ็นมานี่
เอออาจารย์ก็สิได้เอาให้โยมพ่อไปจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างอืม
เออ ครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขก็สิถามต่อไปนี่แหละพี่น้องงวดต่อไปนี่สิได้ตัวใดจังใดเนาะเดี๋ยวนี่
คำนวณ
ให้ให้พอเราถืออีกบ่ <laughs> ตัวเลข
สำหรับ แนวทางในงวดวันที่ หนึ่งมีนาหกแปดก็ได้แล้วครับอาจารย์
ได้แล้วได้แล้วมีให้แล้วก็บ่บ่ให้หลายหางดอก
ได้แล้ว
ครับ
หืม
ก็ให้แขนๆคือเก่าหั่นละ
ให้แข็งๆคือเก่า
แข่งแข่งคือเก่า
<laughs> คือห้าศูนย์ล่ะ
หางเดียวอีกคือเก่า
อืม
หางเดียวคือเก่าสามตัวหางหนึ่ง
อืม
นี่ล่ะ
เอางวดนี้มั่นใจคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ มั่นใจแม่มาอยู่ มาอยู่วัดนี่ให้เลขไปนี่มั่นใจสูงวดเด้เพราะว่า
ครับ
เคยมาอยู่แล้วเพิ่นภูมิเพิ่นให้นะ
อืม
โอ้ปุ๊บมึงนี่เพิ่น
เพิ่นให้ดีให้ถึกนะถึกสโลกันว่ายังไง
ให้ถือ
ครับ
ปล่อยไปตัวใดก็ออกตัวนั้นนะ
ครับ งวดนี้มั่นใจคือเก่าเนาะ
นี่ล่ะ สายวิ่งสายลูดนี่ครับบ่ต้องย่าน
อืม
ย้าย
งวดนี้มันงวดมันออกสามเจ็ดเจ็ดงวดนี้มันสิเหลียวบ่ครับเจ็ดอาจารย์
ย้ายถือทุกงวด
เจ็ดก็ยังอยู่คือเก่าเด้ล่ะโยม
อืม
เจ็ดยังคือเก่า
สั้นๆอาจารย์เราจะให้เจ็ดตัวสั่น
เดี๋ยว
ว่าก็ให้ คือเก่าล่ะเจ็ดนี่จังใดก็อยู่
เจ็ดตัวไหนก็อยู่
อยู่คือเก่า
เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าโดน
ตัวไหนเจ็ดก็อยู่บ่ครับ
เออ
<laughs> ให้ให้พี่น้องเบิ่ง
เอา
เอา
วิ่งวิ่งเจ็ดบ่ครับอาจารย์
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดพี่น้องจดเด้อ
วิ่งจุดอ้าวจุดไปพร้อมๆกันพี่น้อง
อ่า
วิ่งเจ็ด
ฟังเสียงจุดไปพร้อมๆกัน
อ่า
จับคู่
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อ่า
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดแปด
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 มีซ้ำนี่ละสามหาง
สามหางนะครับเนาะ
สามหาง
ศูนย์ใส่หลักร้อย
เอา อาจารย์ว่าหลักร้อยให้เอาศูนย์ใส่เด้อพี่น้องเด้อ
หลักร้อยศูนย์ใส่
ทำทำให้เน้นจับจับตัวเลยครับอาจารย์
ไอ้สามสามตัวเนาะเอาศูนย์เจ็ดสองไปหางเดียวไปเลย
อืมครับ
ศูนย์เจ็ดสองอ่ะพี่น้อง
แมน
สสองตัวตัวนิ่นๆ
ก็เจ็ดสองนั่นแหละ
ครับ
กลับพร้อมเด้ออย่าว่าบ่กลับเด้อ
อื
<laughs> กลับน้ำ
ม
เออเออซื้อเลขกลับ
กลับน้ำ
คือโยมพ่อว่ากันแล้วซื้อแต่หาศูนย์
ครับผม
ไอ้ซื้อแต่ข้างบนนะมันออกลุ่ม
โอ้
ครับ
ซื้อจากบนบ่บ่ซื้อ
อืม
แต่ล่าง บ่ซื้อล่าง
มือ มือเลขออกเขาเจ้าโทรมาเด้อาจารย์ก็ให้หาศูนย์ตัวเดียวเลยเด้
ครับ
ครับ
มือเลขออกให้หาศูนย์ซื้อล่างบนเด้อโยมว่าเพิ่นโทรมาเอา
ครับ อ่ะเดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้เราพี่น้องมาที่นี่
โอ้ระบาดนี่พี่น้องไปก็
ทุนหน่อยคือเจ็ดสองตัวเดียวเด้อ
ครับ
เจ็ดสองสองเจ็ดตัวเดียวคือหาศูนย์ว่างั้นละ
ครับ
แคปเลยนะครับต้องแคปแคปแคปพี่น้องแคป
ผู้ใดทุนหลายก็นำบักสามตัวนั่น
อืม
สำหรับแนวทาง
ก็บ่หลายเด้อล่ะ
อาจารย์กว้างหนึ่งมีนาหกแปด
สามหาง
การันตีนะมาล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้การันตี
โอ้
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินคืองวดไอ้หาศูนย์นั่นล่ะอาจารย์บอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลด
ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่าเลยแล้วว่า
เออเบิ่งผู้ใดย้อนไปเบิ่งโหลดคลิปกับอาจารย์ก็ว่าคำนี้ล่ะหาศูนย์น่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลยว่ะ
ครับ สายวิ่งสายลูกก็เจ็ดตัวเดียว
อาตมายันแต่ ก็สิไปเอาต่ออีกมันสิดังอ่ะนะ
ครับ
อืม
ต่อ
อ่า
อืมมันสิดังคือตะกี้
เอาหันมาทางกล้องนี่จักหน่อยครับ นี่ครับส่วนข้างล่างนั่นเป็นเบอร์โทรเนาะ
การันตีว่าเลขเจ็ดสองสองเจ็ดนี่
เบอร์โทร
อืม
อันงวดสิมานี่
อืม
เจ้ามืออันแท้
มันงอดิ
อืม
ครับ
งอมาเห็นจับตั้งแต่นั้นไง
จับตั้งแต่น้ำครับโอ้นั่นแหละครับ
โอเค
เป็นได้ไหนไป
ได้ละครับเออจังสั้นละครับ
อืม
อ่ะ
อันแท้
เอาดิ
อืม
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเด้อ
อ่าแคปเลยนะครับ
เออ
พี่น้อง
อืมครับ
นี่ไปเซ็นไปเซ็นเพิ่นมาว่าซั่น
ใครโชคดีในงวดห้าศูนย์ก็สามารถร่วมทำบุญกันได้ครับเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เซ็นเพิ่นมา แต่เฮ็ดบ่ใหญ่หรอกครับแต่เฮ็ดได้ประมาณนี้เนาะ
ซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายเนาะเพื่อจะได้ฉาบ
แต่ก่อนนี่ก็มีแต่หลังน้อยๆ
นะครับ
ครับ
หน่อย
กุฏิให้อาจารย์
นอนหลังเดียวอาจารย์เนาะแต่ตอนนี้ก็
นะครับต่อเติม แคปเลยต้องแคปเลย
ได้สภาพเพิ่นก็บ่
หนึ่งมีนาหกแปดอาจารย์กว้างวิ่งเจ็ด
ด้านเงินที่เพิ่นมานะครับ
จับคู่ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดสามตัวก็คือศูนย์เจ็ดสอง
เฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดอย่างนี้ครับ
เฮงๆปังๆครับอ้าวขอบคุณ
ผู้กระเบื้องอีก
คุณพ่ออะไรครับผมที่จับ
บอกครับ ถ้าเพิ่นสิมาทำพิธีมาไอ้
โชคลาภให้นะครับผม
โอ้ต่อชะตอกสตาเสริมดวงบารมีคลิปนี้คือผู้โชคดีอ้าวอ้าวเจริญสุขเจริญ
ใครเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
อันนี้เอาไปนำ
ตัวแรกครับอาจารย์
บ่
สองเจ็ดเจ็ดสอง
ครับ
เม็ดเดียว เน้นเม็ดเดียวเจ็ดสองสองเจ็ด เน้นเม็ดเดียวเลย การันตีมาล้านเปอร์เซ็นต์ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
กราบนมัสการครับ
อ่าเจริญสุขเจริญพร